สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับผม พิมพ์นะครับ พระเจ้าองค์ปฐมนะครับพระพุทธ ทศพลสิกขีที่หนึ่งนะครับผม นะครับแล้วก็ปิดยัน ตุ๊กตา พอดีได้ยันตุ๊กตาหลวงปู่ดูมาเพิ่มก็เลยมาปิดเลยนะครับ ก็เลยผมก็เลยกล่าวว่าเป็น ความศักดิ์สิทธิ์ นะครับยกกำลังสองนะครับ two in one นะครับผม นี่องค์นี้พระธรรมธาตุเสด็จเจอนะครับผม พระผงจักรพรรดิหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะท่านก็ทำจากผงเก่านะครับหลวงปู่ดู น้ำมนต์แล้วก็พระผงกุพระกุต่างๆนะเวลาท่านไปสวดมนต์เมื่อก่อนนะฮะ สมัยท่านยังหนุ่มๆอยู่นะท่านยังแข็งแรงนะ ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ปีหนึ่งเปลี่ยนรถหนึ่งคันนะ ไปสวดมนต์ นะครับคาถาจักรพรรดิทุกที่นะครับยกระดับนะครับซึ่งปัจจุบันก็เห็นผลแล้วนะครับ นะครับ อาทิสมานกายต่างๆนะครับที่ตกภพตกภูมิอยู่พอได้มาเกิดใหม่ตอนนี้ก็มาช่วยกันท่านเยอะแยะไปหมดเลยนะครับวัดท่านก็มี สาขามากมาย นะครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับ หลวงปู่ดูบอกว่า สวดมนต์อย่างเดียวไม่ต้องกลัวแก่ๆก็ มีของกินมีข้าวกินอะไรต่างๆตอนแรกท่านก็ไม่เชื่อแต่สุดท้ายท่านเชื่อนะครับ ท่านก็เลยทำตามที่หลวงปู่ดูบอกนะครับ ท่านก็เลยบอกว่าตอนแรกหลวงปู่ดูสอนแบบไตรสรณคมนะครับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ แต่ท่านไปคุยกับหลวงปู่ดูว่าท่านอยากได้คาถาที่ สวดแล้วมี มีฤทธิ์ หลวงปู่ดูก็บอกเอานี่สิคาถา นะครับบูชาคุณพระเจ้าก็คือคาถาจักรพรรดิที่เราทราบกันในปัจจุบันนะครับ พระพุทธเจ้า พุทธเจ้าพุทธเจ้าคุณพุทธเจ้านะครับ หรือคาถาจักรพรรดิก็ว่างี้นะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังกันตังศรีวิริจมหาเถรังอหังวันทามิสุขโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็สวดเราได้ผลดีกันมากนะครับ นี่ก็เป็นยันตุ๊กตาหลวงปู่ดู่ข้างหลังนะครับ นะครับห้อยองค์หนึ่งก็ได้สองสองพลังเลยนะครับผม นะรวมพลัง นะ ก็มีพระธรรมธาตุเสด็จบางองค์นะครับไม่ได้ทุกองค์ทางร้านก็จะคัดที่มีองค์ที่มีพระธรรมธาตุเสด็จมา สมัยหลวงปู่ดูหลวงปู่หลวงปู่ดูบอกว่า พระธาตุพระธรรมธาตุเนี่ยเป็น เป็น พูดพุทธเจ้าก็คือพลังงานพุทธเจ้าที่ท่านทิ้งเอาไว้นะครับพุทธเจ้าในอดีตทิ้งพลังงานไว้เยอะนะครับท่านเข้านิพพานท่านก็ไม่ได้เอาอะไรไปนะอย่างหลวงตาที่อย่างที่หลวงตาบอก นะครับท่านก็ไม่ได้เอาอะไรไปทิ้งทิ้งไว้บนโลกนี้นะฮะ นะครับพลังงานอะไรต่างๆนะครับแล้วท่านก็เข้าสู่นิพพานกัน เยอะนะครับเยอะมากเลย นะครับ พ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ที่ปฏิบัติแล้วสัมผัสได้หลายองค์อย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีดำก็กล่าวถึง นะครับพระพุทธเจ้าองค์ปฐม นะครับ นะหลวงพ่อสิงห์ดำบอกถ้าทำบุญกับพระเจ้าองค์ปฐมเนี่ยนะครับพญายมนะครับยมราชเนี่ยท้าวยมพญายมราชนะถึงท่านที่ว่าลุงพุทธลุงพุทธเนี่ยท่านก็จะจด นะครับจดบัญชี ทองไว้นะฮะบัญชีสีทองเลยนะครับ นะครับ ฉะนั้นคิดดูถ้าเราสวดมนต์ทุกวันนะครับ แล้วก็ห้อย นะครับ ลูกรักของพระเจ้าปฐมเนี่ยก็แน่นอนครับเข้าบัญชีสีทองแน่นอนนะครับ ก็เอาไว้เป็นสวดมนต์คาถาจักรพรรดินะฮะดีนะครับองค์นี้ก็ปางพระเจ้าองค์ปฐม สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมนะครับ องค์แรกนะครับก็คือองค์พระเจ้าองค์แรกซึ่งท่านบำเพ็ญเพียรนานมากนะครับ นะครับ กว่าจะได้บรรลุพุทธ อนุตตรสัมโพธิญาณนะครับเป็นเจ้าองค์แรกเพราะว่าไม่มีใครสอนท่านนะครับท่านต้องฝึกนานเลยกว่าจะเจอ กว่าจะพบหนทางนะครับ แล้วท่านก็สั่งสอนอีกนานเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์บางท่านจะขึ้นไปเจอนะครับอย่างหลวงพ่อฤาษีดำไปด้วยมโนมยิทธิ ท่านก็ไปพบพระเจ้าองค์ปฐมนะครับฟังจากคลิปท่านได้นะฮะ แล้วก็ฝั่งของหลวงพ่อปาน นะครับหลวงปู่ดู นะครับหลวงปู่ดูก็เล่าให้หลวงตาม้าฟัง นะครับหลวงตาม้าก็เคยเห็นนะหลวงหลวงปู่หลวงตาม้าเล่าให้ฟังนะไม่หลวงปู่ดูให้ฟัง หลวงตาม้าเล่าให้ฟังเพราะหลวงปู่ดูพาไปพาไปเห็นเลยนะครับ เพราะพลังท่านไม่ธรรมดาท่านเป็น นะพระพุทธเจ้าในอนาคตอันใกล้นี้ก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่หลวงปู่ดูหลวงตาม้าบอกว่าหลวงปู่ดูท่านพลังงานรวมหมดแล้วนะ นะครับ รวมพลังงาน นะครับ พลังงานท่านมากมายนะครับกำลังรวมเข้าไปนะครับ เพิ่งจะประกอบก่อให้เกิดเป็นพระเจ้าในคนพระศรียเมตไตรนะครับ ท่านก็จะเห็นกันแล้วท่านมีกำลังที่สามารถพาไปได้นะ นะครับ ถ้าเป็นพระอรหันต์ธรรมดาบางที พลัง จิตอะไรต่างๆยังไปไม่ถึงแต่พระเจ้าเนี่ยท่านมีพลังงานมาก นะ หลวงปู่ดู่ท่านก็ไม่ละพุทธภูมิเพราะว่าท่านเป็นพระเจ้าอนาคตและพระศรี นะหลายองค์ละพุทธภูมิอย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านก็ปรารถนาพุทธภูมิอยากเป็นพระเจ้าอนาคตนะแต่ว่าสุดท้ายท่านก็เลิก นะครับพ่อแม่ครูอาจารย์อย่างเงี้ยท่านก็จะมีฤทธิ์มากนะครับแต่ว่า ท่านก็มีศิษย์ตามเยอะนะครับเนื่องจากท่านจะเข้านิพพานนะลูกศิษย์ท่านก็เข้านิพพานเต็มเลยตามเต็มเลยนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็จะมีพลังงานพิเศษเพราะว่าคนที่จะเป็นพระเจ้า แต่ละพระองค์เนี่ยท่านก็สะสมกำลังบุญมาเยอะนะครับท่านก็จะไปเจอพระเจ้า มาพระเจ้าองค์ปฐมบนสวรรค์พระเจ้าของเรานะพระสมณโคดมนะบนแดนนิพพานนะไม่ที่สวรรค์นิพพาน นะครับบนนิพพานนะครับ องค์นี้หน้าห้อยนะครับเป็นพระเจ้า สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิ หลวงตาม้าบอกว่าพระเจ้าทุกพระองค์เนี่ยเป็นพระจักรพรรดิหมดนะครับเป็นพระจักรพรรดิหมดเลย นะครับเพราะว่า ท่านก็เคยเป็นในอดีตมาหรือว่าถ้าท่านไม่เป็นพระเจ้าตอนชาตินี้ก็เป็นจักรพรรดิต่อนะแต่ท่านก็ไม่เอานะฮะ เข้านิพพานดีกว่าตามความตั้งใจ นะครับ รายการนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ